ทดลองเรียนฟรี Graphic Design EP สอง มาต่อกันเลยครับ
บางคนชอบงานดีไซน์แนวนี้ งานดีไซน์แนวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ abstract ขึ้นมาหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในงานแฟชั่น งานแบบพวกแบบไปลง เอ็น เอฟ ที อะไรพวกนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมขอ grouping นิดนึงก่อนว่าเพื่อนๆที่อยู่ตรงนี้นะครับนะ เพื่อนๆที่อยู่ตรงนี้เนี่ยผมอยากรู้ว่า งานนะครับที่เพื่อนๆชอบกันเนี่ยนะครับ มีสไตล์ไหน คือสไตล์ไหนที่เพื่อนๆแบบชอบมากที่สุดเรียกทำเป็นนะครับ เอาเริ่มต้นเลย อันนี้คือสไตล์ที่หนึ่ง สไตล์ที่หนึ่งคือแบบ art art เลยแบบว่าแบบอะไรไม่รู้อะแต่มันดูสวยดีเท่ดีอะไรอย่างเงี้ย ใครใครชอบสไตล์ที่หนึ่งนะครับ พิมพ์เลขหนึ่งนะ พิมพ์เลขหนึ่งนะครับ พิมพ์เลขหนึ่ง สองนะครับ สองก็คือ ชอบสไตล์งานแนวโปสเตอร์แบบนี้ อันนี้เป็นงานนักเรียนนะครับ งานนักเรียน Exclusive Graphic Academy นะครับ ก็ เป็นงานโปสเตอร์ดีไซน์นะครับ ใครชอบงานโปสเตอร์นะครับ พิมพ์สองให้ผมหน่อยนะครับ ผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆชอบงานแบบ art art เลยแบบโอ้โห art art แบบนี้เลยแบบอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งแบบไม่ได้ไปสนใจเลยหรอก แต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเท่ดีมันชอบดีอยากทำเป็นอะไรเงี้ย ก็กดหนึ่งให้ผมหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยอยากแบบทำพวก magazine ทำโปสเตอร์ที่มันเป็นแบบงานสื่อที่เราเห็นได้ชัดเจนจริงจังเนี่ย ให้กดสองนะครับ ให้กดสองนะ โอเค ต่อมานะครับ ต่อมา อ่า มันจะมีงานประเภทขายของนะครับ ขายของพวกขายอาหาร ขายขนม ขายอะไรพวกนี้ อันนี้คือกดสามนะครับ กดสาม ตอนเนี้ยจะมีอยู่ทั้งหมดนะสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคืองาน art งาน art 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 แบบนี้นะ art art แบบโคมิกสวยๆ ชอบสวยๆนะครับ กลุ่มที่สองนะครับ เป็นกลุ่มที่ชอบงานแบบงาน commercial นะครับ งานโปสเตอร์นะครับ งานพวกสื่อสิ่งพิมพ์ใดๆก็ตาม อ่า ให้มาที่สองนะครับ แล้วก็ที่สามนะครับ ที่สามก็คืองานพวกงานพวกขายของนะครับ งานแบบว่างานเหมือน Shopee Lazada นะครับ ให้มีแบบว่าพวกพวกราคา พวกโปรโมชั่น พวกแบบว่าคือเน้นการขายอะไรเงี้ยนะครับ ชอบแนวไหนกัน แบบที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นงาน art art เลยนะครับ งาน art art พวกนี้มันจะเป็นการเล่นกับภาพถ่าย เวลาเราเล่นกับภาพถ่ายเนี่ย เราก็อาจจะเหมือนกับสมมติเป็นคน เป็นพวก sculpture หรือจะเป็นหุ่น หรือจะเป็นใดๆก็ได้เนี่ย เราก็จะทำการเหมือนกับ die cut ขึ้นมาก่อนนะ พอทุกคนเนี่ย die cut ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ลองหาเรื่องของแบบ graphic element เพิ่มเติมลงไป graphic element เนี่ยก็จะมีพวกลวดลายนะครับ ลาย pattern เนี่ยนะครับ ลวดลาย pattern มีสีนะครับมาเกี่ยวข้อง แล้วก็มี typography ก็คือตัวหนังสือมาเกี่ยวข้องนะ พวกนี้ก็จะเป็นงานแบบว่างานสนุกงานผสมผสานลงไปนะฮะ อ่า ประเภทที่สองนะครับ ประเภทที่สองก็คือเป็นงานเกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์เป็นโปสเตอร์โบรชัวร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็เวลาทำงานนะครับ workflow ก็คือดูนะ ก็คืออันเนี้ยครับไอ้ตรงเนี้ยกรอบตรงเนี้ย ก็คือเป็นรูปภาพหนึ่งรูปครับ รูปภาพหนึ่งรูปนะ แล้วรูปภาพหนึ่งรูปเนี่ย เวลาที่ทุกคนอยากให้โปสเตอร์ตัวเองแบบเป็นเหมือนเป็นโปสเตอร์หนัง เป็น ad เป็น magazine อะไรสวยๆเนี่ย ทุกคนลองลองหาฟอนต์นะ ฟอนต์ที่มันเก๋ๆนะครับ ฟอนต์ที่มันเก๋ๆเนี่ย เราสามารถหาได้จากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า dafont dot com แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเว็บของคนไทยเป็นฟอนต์ไทยเนี่ย จะชื่อว่า เอฟ ศูนย์ เอ็น ที ดอท คอม นะ ก็คือจะมีพวกฟอนต์ต่างๆนานาพวกนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งสิ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนก็คือว่าทุกวันนี้ทุกคนเนี่ย ไม่ค่อยรู้เรื่องลิขสิทธิ์ฟอนต์มันอาจจะโดนฟ้องได้ง่ายๆเลย เวลาที่เราเนี่ยไปดูตาม YouTube นะครับ เวลาเวลาที่เขาไปโหลดฟอนต์นู่นนี่นั่นมาเนี่ย ทุกฟอนต์เนี่ยมีลิขสิทธิ์หมดเลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราอยาก safe safe เลยเนี่ย ให้เราไปที่ Google Font พิมพ์ใน Google นะว่า Google Font ใน Google Font เนี่ยจะเป็นฟอนต์ฟรีเพียบเลยนะครับ ทุกคนก็ลองไป search ดูใน Google Font ได้นะครับ ส่วนฟอนต์ที่ มีการขายกันเนี่ย มันก็จะมีตามเว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวอาจจะมีการทำ list ไว้ให้ในกลุ่มนี้แล้วกันนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มที่แบบสมัครเรียนกันเข้ามานะครับ อ่า ทีนี้ อ่า พอเราได้ฟอนต์เรียบร้อยปุ๊บเนี่ย เราก็ลองดูว่าเราเนี่ยจะเอาฟอนต์เนี่ยวางไว้นะ วางไว้อยู่บนภาพเลยไหม หรืออาจจะมีแถบสีมาอะไรอย่างเงี้ย การรองพื้นเนี่ยมันก็จะมีรองด้วยแบบเป็นแบบเป็นเส้นแถบ หรือบางคนเนี่ยอาจจะรองพื้นด้วยเป็นแบบ drop shadow เป็นเงาอะไรเงี้ย บางคนอาจจะใช้กรอบมาวางอะไรเงี้ย ซึ่งงานนี้เป็นงานนักเรียน Exclusive Graphic Academy นะครับ ซึ่งค่อนข้างดีเลยก็คือว่าเขาเนี่ยมีการแบบมีการใช้แบบเป็นแบบลายพู่กันอะไรเงี้ย แล้วก็ไล่เฉดสีมาแล้วก็วางลงไปก็ดูมีชีวิตชีวานะครับ ซึ่งในสิ่งที่ผมสอนในคลาสที่สอง อี พี สอง สาม สี่ ถัดๆไปเนี่ย ผมจะสอนเรื่องของ Visual Language นะครับ จะเป็นเรื่องของการที่ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะครับ หลักๆเลยเนี่ย ให้เราเนี่ยดูว่าภาพที่เราจะนำมาใช้เล่าเรื่องราวในงานโปสเตอร์ตัวนี้ นะ ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยมันเรียกว่า ดับเบิลยู เอช question ก็คือจะมีจะมีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาที่ในโปสเตอร์ตัวหนึ่งเนี่ยที่มันมีภาพมาเกี่ยวข้องนะครับว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรแบบอยากให้คนรู้สึกยังไงเนี่ยตรงนี้เนี่ยภาพเนี่ยมันเกิดการเล่าเรื่องขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะทำเรื่องของระยะของภาพได้ว่าต้องการให้โปสเตอร์ตัวนี้นะครับมันมีระยะไกลระยะไกลเนี่ยคือบอกว่าสถานที่เนี้ยคือสถานที่ไหนนะแล้วก็ระยะกลางระยะใกล้ close up อะไรพวกนี้พยายามให้มันมีให้มีมิติ งานพวกนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยเลือกภาพได้มีมิติเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะครับ พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาดูเรื่องของการ match สีกัน ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะแถมเรื่องสีไปให้ด้วยนะครับอ่าเรียนให้จบแล้วกันนะครับ พอเราเนี่ยได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาดูเรื่องของการจัดวางตัวหนังสือก็คือเป็น typography นะครับ เราก็จะมีการจัดวางตัวหนังสือเนี่ยที่มันในการคุมงานพวกนี้เราจะคุมเรื่องของ mood and tone คุมเรื่องของขนาดของ font size แล้วก็ประเภทของ type ตัวหนังสือนะครับ ถ้าเกิดงานเนี่ยมีไอคอนมาเสริมเติมด้วยเนี่ยก็จะทำให้งานดูเต็มสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็ดูนะครับว่าเออทุกคนเนี่ยแบบเอออยากให้ทุกคนเนี่ยเหมือนกับเห็นภาพรวมโดยที่จะได้ไม่ต้องหลงทางบางคนเนี่ยแบบ จะไปเรียน Graphic Design แต่ว่าเรายังไม่รู้เลยครับว่า Graphic Design เนี่ยมันมีกี่ประเภท และเราควรจะมุ่งทางด้านไหน บางคนเนี่ยอยากจะเอา Graphic Design เนี่ยไปขายของออนไลน์ ก็ต้องมุ่งประเภทที่หนึ่งประเภทหนึ่งนะฮะ บางคนเนี่ยอยากเรียน Graphic Design เพื่อเป็นดีไซเนอร์ก็อีกประเภทหนึ่งนะครับ บางคนเนี่ยทำงานองค์กรอยู่แล้ว และอยาก upskill ตัวเองในการสื่อสาร อยากให้มีทักษะด้านด้านดีไซน์เนี่ยก็อีกแบบหนึ่ง หรือบางคนเนี่ยเรียนมาคนละด้านแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ย วันนี้ Graphic Design เนี่ยถ้าเราเป็นไว้มันก็ดี แล้วเราก็ชอบมานานแล้วเกี่ยวกับ art รู้สึกว่าเราชอบงานด้าน art อย่างเงี้ย ทีนี้ระหว่างนี้อย่าลืมแชร์บอกเพื่อนด้วยแล้วกันนะครับ ใครรักใครชอบใครอยากหวังดีกับใครก็แชร์นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยก็จะเอาแต่คัดเนื้อเนื้อมาให้ทุกคนเลยนะครับอ่าทีนี้ลืมแนะนำตัวนะครับ บางคนเป็นเพื่อนกันแล้ว บางคนเป็นลูกศิษย์ บางคนรู้จักกันไม่รู้จักกันอะไรเงี้ยแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อวินนะครับ ก็คือเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยนะครับ ก็ทำสอนหนังสือเนี่ยนะครับ มีเวิร์กช็อปนะครับในบริษัทตัวเองนะครับ แล้วก็มีไปสอนที่มหาวิทยาลัยต่อเนื่องนะครับ ก็ สิบแปด ปีนะครับทำงานก็ สิบแปด ปีนะครับทำงานด้านนี้โดยตรงก็คือจะชอบงานด้าน ซี จี งานด้านตัดต่อวิดีโอนะครับ แล้วก็งาน Graphic Design ก็คือเป็น Art Director เนี่ยมายาวทั้งชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครแบบ งงตรงไหนเนี่ยก็สามารถที่จะถามในไลฟ์ได้เลย หรือว่าแบบบางคนเนี่ยแบบอยู่ใน position ไหนอยู่ในตำแหน่งไหนแบบเช่นแบบว่าอยู่ในตำแหน่งผู้บริหารอยากจะควบคุมงานนะครับ อยากจะรู้ว่าจะต้องแบบว่าจะต้องแบบมีทักษะหรือว่าจะต้องเหมือนกับว่าไปเรียนหรืออะไรยังไงเพิ่มเติมบ้างเกี่ยวกับงานดีไซน์เพื่อให้ไปคุม corporate องค์กรได้เนี่ยก็สามารถถามได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับชอบด้าน art สนุกอะไรเงี้ยอันนี้ก็มาถามกันได้นะครับ